คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทค่ะกันชนหน้า ด้านหน้าคิ้วตัว C ล้อแม็กขอบ 18 พร้อมปั๊มเบรกคาลิปเปอร์น็อตล้อนะ พร้อมยางนะคะ แม็กพร้อมยางนี้ให้เลย จอ DVD ก็มีมาแล้ว ครบทุกอย่างนะคะ เอ้า ใครเปิดฝาท้ายไว้เนี่ย เอ้า ทำอะไรตรงนี้
ก็แอบตามแม่มาไง แอบมาทำอะไรคนเดียวฮะ
คือยังไง
มาทำอะไรคนเดียว
พี่อาจจะมาถ่ายคลิป
เออ
จะมาถ่ายรถลูกค้าเพิ่งจะเสร็จให้ดู คือแอบขึ้นตะปีนขึ้นหลังรถฉันไม่ได้ชวนเธอ
แล้วแอบมา
เธอก็อยากมาว่างั้น
แล้วก็แอบมาด้วยนะไม่บอกไม่กล่าวกันเลยไหนรีวิวอะไรเดี๋ยวมาดูซิ
ฉันอุตส่าห์แอบมาแบบมาจอดรถมาตั้งท่าคนเดียว ฉันไม่รู้ว่าเธอมาด้วยก็ว่าทำไมฝาท้ายมันเปิด วันนี้จะมารีวิวรถลูกค้าที่เพิ่งแต่งเสร็จตัวยกสูง จัดเต็มมากคันนี้ก็จัดเต็มเลยเหมือนกันนะคะ จะมาถ่ายให้ดู เจอลูกสาวตามมาด้วย อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะคะ วันนี้โบวี่พามาดูรถเป็นตัว 4 ประตู ยกสูง ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ มาดูกันว่ารุ่นอะไร มาจากด้านหน้ากันเลย เริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้จะเป็นอุ้ยแดด
โอ้โห
อุ้ยแดด
แม่ สู้ค่ะ เราต้องสู้
สู้ค่ะ หน้าเป็นฝ้าแล้วนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่ตู้ ก็คันนี้นะคะ เป็นตัว 4 ประตู เรียกว่า D-Cab นะคะ 2.4 GLS Plus ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะหลักๆค่ะ ก็ด้านหน้านะ เห็นไหมว่าคันนี้เป็นสีดำค่ะ สีดำนะคะ เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกับคันอื่นยังไง โลโก้ข้างหน้านี้นะคะ Triton Sport Triton Sport ตัวนี้นะ เราแถมให้นะคะ ไม่ได้มากับตัวรถนะ ไม่ได้มากับตัวรถ เราแถมให้ ตัวนี้เป็นตัว C เห็นไหมว่ามันแตกต่างจากเดิมคืออะไร ในตัว GLS เนี่ย โดยปกติแล้วนะ จะเป็นตัว C ตัวนี้สีโครเมียม เป็นสีโครเมียมแบบนี้ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย request มาอยากได้หน้าดุดุพี่โบอย่างเงี้ยบอกพี่โบวี่หนูอยากได้หน้าดุดุเราก็จัดให้นะคะ นี่เลยโลโก้ตัว C ค่ะ สีดำแบบนี้นะคะ กันชนหน้าตกแต่งนะคะ ติดเพิ่มเติมโบวี่ติดเพิ่มเติมให้นะ ให้กับลูกค้าให้มันเข้ากับตัวรถให้มันเสริมมาแล้วดูหล่อดูใหญ่ขึ้น ตัวนี้กันชนของเราเนี่ยจะมาในตัวของมีในตัวของไฟ daylight เห็นไหมว่ามีไฟ daylight ด้วยค่ะ ไฟ daylight ตัวนี้นะคะ 5 เม็ดด้วยกัน <laughs> แล้วก็มาที่ล้อแม็กของเรา ล้อแม็กคันนี้ก็ตามใจคุณลูกค้าเหมือนกันนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ล้อแม็กขอบ 18 ตัวนี้หน้ายางค่ะคนมองว่าจะดูใหญ่ไหม คือเป็นหน้ายาง 26560 ไม่ใหญ่นะทุกคนมันจะเข้ากับตัวรถขอบ 18 ยาง 26560 คันนี้ใส่ให้ครบเลยนะ ใส่ให้ทั้ง ตัวนี้ค่ะ คาลิเปอร์ คาลิเปอร์ปั๊มเบรกนะ หรือเรียกง่ายว่าปั๊มเบรก สีแดงน็อตล้อเลสีแดง ตัวนี้นะคะ ถ้าตัวนี้แม็กตัวนี้เขาจะเรียกว่าใบพัด ตอนนี้ขายดีสำหรับตัวยกสูงส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเลือกแต่ลายนี้กันทั้งนั้นเลยเป็นลายใบพัด เขาก็จะมาถ้าเป็นลายใบพัดเนี่ย7ก้าน7ก้านแต่ว่ามันแค่6รูใส่สีแดงให้เข้ากับ ตัวน็อตล้อเลยน็อตเลครบชุดนะ เห็นไหมว่าออกกับเรานะล้อแม็ก กระจังหน้าต่างๆเนาะเปลี่ยนให้ครบหมด ด้านข้างตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวปกติเนาะไฟเลี้ยวมีตัว GLS เนี่ยตัวเริ่มต้นเขาจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้ว เดี๋ยวพาดูภายในกันสักหน่อยเนาะ เป็นโมเดล 2022 โมเดล 2022 นี้ตัว GLS ตัวเกียร์ธรรมดาตัวเริ่มต้นเนี่ย ตัวนี้มีจอ DVD ให้แล้วแอร์อัตโนมัติ แล้วก็เบาะหนังรอบคันค่ะ ราคาก็เริ่มต้นเบาๆ คันนี้จะบอกว่าราคาเดิมๆนะคะ ราคามาจากโรงงานอยู่ที่ 846,000 บาท แล้วก็ตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยโบวี่จัดให้ทั้งหมดนะคะ ตามใจ request ลูกค้าเลยกันสาด นะคะ แผงบังแดดข้างนั่นเอง ดูล้อด้านท้ายเป็นไง เป็นไง ที่บอกว่าไอตัวคาลิเปอร์ปั๊มเบรกเนี่ยเขาจะใส่แต่ข้างหน้านะ เขาเรียกว่า disc drum อะไรพวกนี้นะคะ คือด้านหลังเขาไม่ได้ใส่กันนะทุกคน อย่าตกใจว่าทำไมใส่แค่ข้างหน้า แล้วก็ด้านหลัง มาดูด้านหลัง ก็คือมีกันชนท้าย กันชนท้ายมากับตัวรถแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วย ปลอดภัยในขณะถอยแน่นอน เห็นไหมว่าเปิดเบามากโบวี่เปิดง่ายมาก เนี่ย ปิดมือเดียวได้เลย ทำไมรู้ไหมว่าทำไมมันเบาเผื่อใครยังไม่รู้ว่ารุ่นใหม่นะโมเดล
จริง
2023 เนี่ยรุ่นใหม่ เป็นไง ฉันว่าทำไมเธอขึ้นไปง่าย ก็คือเขาใส่ตัว ผ่อนแรงเปิดฝาท้ายมาให้แล้ว ตัวผ่อนแรงเปิดฝาท้ายนะคะ ใส่ให้แถมให้กับลูกค้า แล้วก็ liner นี่เราก็แถมให้ลูกค้านะ มาเดิมๆจากโรงงานเขาไม่มีใส่ให้ นี่ก็ใส่ liner ให้นะคะ ของแท้มิตซูบิชิมอเตอร์ <laughs> เนี่ยปิดมือเดียวสบายๆเลย
เออ
ฉันถือว่าเธอขึ้นง่าย มีกันชนหน้าข้างหน้าดุดุหน่อย แม็กดุดุเข้มๆหล่อๆหน่อยพอก็จัดให้นะคะโบวี่ก็จัดให้ อยากรู้หรือยังว่าคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ดีนะ
อยากรู้รีบบอกเร็ว
คันนี้ใช้เงินออกรถแต่งครบแบบนี้เลยนะคะ ทั้งกันชนหน้า ด้านหน้าคิ้วตัว C ล้อแม็กขอบ 18 พร้อมปั๊มเบรกคาลิปเปอร์น็อตล้อนะ พร้อมยางนะคะ แม็กพร้อมยางนี้ให้เลย จอ DVD ก็มีมาแล้ว คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทค่ะ 39,900 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะคะ ทักหรือโทรมาหาโบวี่ได้เลยนะคะ ที่เพจมิตซูโปรดีที่สุด by Top Sale โบวี่ค่ะ คันนี้เตรียมจะไปส่งมอบนะคะ ต่างจังหวัด รอติดตามนะว่าโบวี่จะไปส่งที่ไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าโบวี่จะไปส่งที่ไหน
คันนี้มีคนจับจองแล้วเนาะ
คันนี้มีเจ้าของแล้ว คันนี้มีเจ้าของแล้ว ก็เตรียมไปส่งมอบแล้วนะคะ เอามาให้ลูกค้าได้ดูว่ารถ 4 ประตูตัวยกสูงเนี่ยเขาแต่งแล้วสวยแค่ไหนหล่อแค่ไหน เห็นแล้วใช่ไหมว่าหล่อแค่ไหน ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปส่งรถแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
โชะ
เออ